สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวของ Ripple กันบ้างเขาบอกว่าผู้อำนวยการ Ripple ชี้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า CBDC นั้นสำคัญสำหรับการโอนเงินข้ามพรมแดนก็จะบอกว่านี่ก็เป็น เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของ Ripple แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยเขากล่าวว่าในขณะที่โลกเริ่มเปลี่ยนไปใช้การชำระเงินแบบดิจิทัลและสกุลเงินมากขึ้นธนาคารกลางทั่วโลกกำลังสำรวจว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้จะสามารถนำมาใช้เพื่อแก้จุดบอดในระบบการเงินได้อย่างไรซึ่งจะต้องสร้างความเชื่อมั่นและช่วยปกป้องระบบของธนาคารกลางไปพร้อมๆกันโดยวิธีหนึ่งที่ธนาคารกลางต้องการทำให้โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินเป็นแบบดิจิทัลคือการใช้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า CBDC ทั้งนี้ CBDC แบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันก็คือ Retail CBDC เงินสดเทียบเท่าดิจิทัลสำหรับธุรกรรมรายย่อยของภาค ประชาชนและก็ธุรกิจและก็ Wholesale CBDC สำหรับการทำธุรกรรมระหว่างสถาบันการเงินและ การเข้าถึงได้โดยสถาบันการเงินก็จะบอกว่านี่ก็เป็นข่าวสารสำหรับ crypto หรือว่า crypto เคอเรนซีให้กับเพื่อนๆได้วิเคราะห์หรือว่าเปรียบเทียบพิจารณากันคลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด เขายังกล่าวว่าภายใต้การสนับสนุนจากเทคโนโลยีบล็อกเชนมีหลายเหตุผลว่าทำไม CBDC จึงเป็นคำตอบแห่งอนาคตสำหรับธนาคารกลางด้วยเป้าหมายนโยบายร่วมกันกับ CBDC ในเอเชียแปซิฟิกคือความต้องการส่งเสริมดิจิทัลที่ทำงานควบคู่ไปกับสกุลเงินของธนาคารกลางหรือว่าเงิน fiat เพื่อที่จะสนับสนุนระบบการชำระเงินที่ยืดหยุ่นและมีความหลากหลายมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากธนาคารกลางนั้นได้ตระหนักถึงประโยชน์ที่พึงได้รับจาก CBDC เป้าหมายของนโยบายจึงได้รับการพัฒนาต่อยอดเพื่อจัดการกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและก็สังคมเช่นการผลักดันให้มีการเข้าถึงบริการทางการเงินที่มากขึ้นในหมู่ที่ไม่มีบัญชีธนาคารซึ่งตามรายงานของธนาคารโลกนั้นมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 18% ของประชากรวัยผู้ใหญ่ในประเทศไทย ยังกล่าวเสริมอีกว่าด้วยเหตุนี้ทาง Ripple จึงได้ร่วมมือกับธนาคารกลาง ภูฏานในโครงการนำร่อง CBDC โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงิน จากปัจจุบัน 64% เป็น 85% ภายในปี 2023 นอกจากนี้ทาง Ripple ยังได้ประกาศความร่วมมือกับธนาคารโทษที กับสาธารณรัฐปาเลาเกี่ยวกับการพัฒนากลยุทธ์สำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดนและสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับการสนับสนุนจากดอลลาร์สหรัฐ เพื่อช่วยให้พลเมืองของปาเลาเข้าถึงบริการทางการเงินได้มากขึ้นอีกด้วย ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นข่าวดีของ Ripple ที่ มีโครงการดีๆ หรือว่ามีโปรเจกต์ดีๆ ที่จะพัฒนาหรือว่าเริ่ม สร้างขึ้นหรือว่าเริ่ม มีอะไรใหม่ๆเข้ามามากขึ้น อย่างไรแล้ววิดีโอนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่แชร์ข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆ วิเคราะห์เปรียบเทียบกันเท่านั้น นอกจากนี้ CBDC ยังช่วยทบทวนวิธีที่เรากำหนดและแลกเปลี่ยนมูลค่า เพื่อสร้างระบบการชำระเงินภายในประเทศที่ยืดหยุ่นและหลากหลายมากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้ CBDC เป็นเครื่องมือเพื่อสนับสนุนเป้าหมายนโยบายที่เฉพาะเจาะจงได้ เช่นการให้สนับสนุนภาคการใช้จ่ายเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย หรือเพื่อให้ความช่วยเหลือในยามวิกฤต โดย CBDC ที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์นี้อาจ จำกัดเวลาสร้างเฉพาะภูมิภาคแล้วก็เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ของนโยบายที่เฉพาะเจาะจง ข่าวนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยวิเคราะห์หรือว่าเปรียบเทียบกับ เว็บไซต์หรือว่าคลิปหรือว่าข้อมูลอื่นๆ คลิปนี้ก็เป็นแค่การ แชร์ข่าวสารต่างๆกับเพื่อนๆ เรามาดูกรณีศึกษาสำหรับการใช้ CBDC ในการโอนเงินข้ามพรมแดนของประเทศไทยเขาบอกว่าเช่นเดียวกันกับประเทศที่กำลังพัฒนาหลายๆแห่งทั่วเอเชียแปซิฟิก ในประเทศไทยนั้นการโอนเงินถือเป็นเส้นทางหลักของเศรษฐกิจ โดยแรงงานไทยในต่างประเทศมีการส่งเงินกลับ ประเทศมูลค่าประมาณ 5.95 โทษที 5.93 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 ซึ่งช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและผลักดันการออมเงินในภาคครัวเรือน ถือเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นกว่า 39% จาก 4.26 พันล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับเงินที่ส่งเข้ามาในประเทศนับตั้งแต่ปี 2018 เขายังกล่าวว่าการวิจัยพบว่าการโอนเงินกลับประเทศมีประสิทธิภาพในการลดความผันผวนของรายได้ครัวเรือนจำนวนมากโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 5% ทำให้มีเสถียรภาพมากขึ้นแม้ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน ครัวเรือนที่รับเงินโอนมีแนวโน้มที่จะออมเงิน ค่อนข้างที่จะสูงกว่าครัวเรือนที่ไม่ได้รับเงินโอน แต่ถึงกระนั้นการส่งเงินจากต่างประเทศกลับมาที่ประเทศไทยก็ยังมีค่าใช้จ่ายสูง เต็มไปด้วยความยุ่งยากและดำเนินการล่าช้าข้อมูลจากธนาคาร โลกระบุว่าต้นทุนการทำธุรกรรมเฉลี่ยในการส่งเงินไปยังประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 7.7% ใน ปี 2020 ก็จะบอกว่านี่ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถือ Ripple หรือว่าอาจจะเป็น โปรเจกต์ที่ดีโปรเจกต์หนึ่งสำหรับ Ripple ที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ สาเหตุหลักมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ให้บริการโอนเงินบางแห่งมักมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะได้รับความสนใจเพียงพอจากสถาบันการเงินรายใหญ่ทำให้เป็นเรื่องยากที่พวก เขาเนี่ยจะสามารถลดต้นทุนต่อหน่วยที่จำเป็น ความยุ่งยากโดยธรรมชาติที่มีอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินทั่วโลกในปัจจุบันทำให้การโอนเงินข้ามพรมแดนมีค่าใช้จ่ายสูงและล่าช้า ทำให้เกิด ปัญหากรณีการใช้งานที่สำคัญสำหรับ Retail CBDC นั่นเอง ก็จะบอกว่าข้อมูลนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่ เอาข่าวสารข้อมูลต่างๆให้กับเพื่อนๆได้เปรียบเทียบวิเคราะห์กันเท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลอื่นๆมาเปรียบเทียบหรือว่ามาวิเคราะห์มาพิจารณากันเองได้ ข่าวหนึ่งที่น่าสนใจคือเครือข่ายบล็อกเชนที่สนับสนุนโดยรัฐบาลจีนประกาศเตรียมรองรับ NFT ภายในสิ้นเดือนนี้ ฟอร์มโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการปรับใช้บล็อกเชนที่ได้รับการหนุนหลังโดยรัฐบาลจีน Blockchain Service Network BSN นั้นดูเหมือนว่าจะแสดงท่าทีเป็นมิตรกับอุตสาหกรรม NFT มากขึ้นเรื่อยๆ แต่แพลตฟอร์มมีเงื่อนไขว่า NFT ที่นำไปใช้นั้นจะต้องไม่มีการเชื่อมต่อกับ crypto เคอเรนซีหรือบล็อกเชนสาธารณะ ก็จะบอกว่าข่าวนี้ก็อาจจะเป็นข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆได้ พิจารณาหรือว่าวิเคราะห์ กับข้อมูลอื่นๆก็จะบอกว่าไม่ทราบว่าเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายเพื่อนๆก็กลับไป พิจารณาแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันเองได้ เขายังได้กล่าวว่าทั้งนี้นักพัฒนาที่ทำงานในโครงการกล่าวเสริมด้วยว่า NFT ของจีนจะมีกรณีการใช้งานที่ครอบคลุมทั้งประกาศนียบัตรและก็ป้ายทะเบียนรถที่สามารถทำกำไรได้หากมีการซื้อขาย NFT มากกว่า 10 ล้านรายการขึ้นไป ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งสำหรับวงการ NFT ที่เริ่มมีความสนใจมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ อนาคตไม่แน่ก็อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ก็ไม่มีใครทราบ อย่างไรแล้วเพื่อนก็สามารถที่จะศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับข้อมูลอื่นๆได้ ข้อมูลนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่ แชร์ข่าวสารต่างๆให้กับเพื่อนได้วิเคราะห์เปรียบเทียบกันเท่านั้น โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า